โอ้ย
<laughs> ดุกนาต้มปลาร้าครับพี่น้องครับโอ้โห ตัวใหญ่
เอามาใส่บอนเป็นงามบ่งาม
นะครับ
สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันครับผม
กินกับ
ผักบ่ต้องกัน บ่กินผัก <laughs> ดุกนาต้มปลาร้าครับพี่น้องครับ
โอ้ย
โอ้โห ตัวใหญ่
เอามาใส่บอนเป็นงามบ่งาม
อู้ แซ่บอยู่วะ ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงบ้านเนาะ โอ้
ปลาดุกมันดีขนาด ปลาซ่อนตักเอาเลยเนาะ
บ่ นี่เลย
เดี๋ยวจางบ่
มาใส่บีบบักนาวใส่จักหน่อยบ่
บ่ได้บีบใส่แล้ว เอาบักนาวบ่ เนี่ย โอเคขึ้นอยู่
ข้าวกับหอมกับปลา แล้วดี ตัวใหญ่ๆ เนี่ย ไข่ก็ โอ้
แซ่บ โอ้ บีบบักนาวใส่แล้วแซ่บเลย
ลาบก็สิแซ่บคือไง
เนาะ
เรื่องที่ว่าไปกินปลามีแต่เนื้อ ลาบเพียงนิดก็ เนื้อมันมีรสชาติร่วมกันฮะ เห็นปะ
นัว บักนาวใส่แล้วทรงแซ่บกว่าเก่า เวียดนาม ปลาครับผม เนื้อเด้งๆเนื้อหน้าท้อง ก็ต้องเล่าเข้ากันครับ เอาขึ้นหมด เอาอีกบ่เขา
อ่ะ
หมดติบ กลาง แซ่บ หัวกับเนี่ยอะไร ปลากินไปเลยเนาะ
ต้นหอมลงก็อยู่ซ้ำนี่แหละ
พอแล้วอิ่มแล้วเดี๋ยวผมกินนี้เบิดก่อน
เนี่ยต้องค่อยไฟขาด เริ่มขึ้นตัวอย่าง มันกบลงแบบมันมีหัวไฟ
โดนๆกินเทื่อครับผมแซ่บ แซ่บ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
กิน